เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show MyWorld นะครับ เอ่อวันนี้นะครับเราจะมาพาทุกคนนะครับมาดูเว็บไซต์ เอ่อ พี ที Show คร่าวๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เผยแพร่นะครับ แต่เป็นเอ่อ เขาเรียกว่าเป็น เป็น จะว่าไงดีวะ ประมาณว่าจะมาโชว์ลูกเล่นมันให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับว่า เอ่อเว็บไซต์ที่เราสร้างไว้เนี่ยนะครับ จะมีลูกเล่นอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้เผยแพร่นะครับ ก็ตามกำหนดการคิดว่า เอ่อน่าจะเผยแพร่ครั้งแรกเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับ หน้าที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ ซึ่ง เอ่อตรงช่องขาวๆเนี่ยในอนาคตอาจจะ มีการเพิ่มเข้ามานะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้เผยแพร่ไงนะครับ ข้อมูลยังเตรียมไม่เสร็จนะครับ ก็เลยยังว่างๆอยู่นะครับ หน้าแรกก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค มาดูหัวข้อที่สองนะครับ จะมีหัวข้อที่สองตรงนี้นะครับ ชื่อว่าบทความนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับตรงนี้ นะครับ ก็ ก็จะมีบทความที่ผมเขียนไว้นะครับ ซึ่งก็สามารถคลิกเข้าไปอ่านได้เช่นกันนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตรงช่องว่างตรงนี้ก็เดี๋ยวเพิ่มเนื้อเรื่องเข้ามานะครับ อ่ะส่วนเรื่องที่มีภาพอยู่แล้วก็แสดงว่ามันคลิกเข้าไปอ่านได้นะครับ ลองคลิกเข้าไปเล่นกันดูได้นะครับ สำหรับตรงนี้อันนี้เป็นบทความที่ผมเขียนล่าสุดเลยนะครับ สามารถลอง คลิกเข้าไปอ่านกันดูได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ค่อนข้าง สวยงามนะครับ ก็ ลองหาอ่านกันดูได้นะครับ อ่านกันดูเล่นๆได้นะครับ ต่อมาครับหัวข้อที่สามชื่อว่าอ่านการ์ตูนนิยายนะครับ ก็ มีนิยายอยู่หนึ่งเรื่องนะครับ แต่ว่าเรายังมันยังคลิกอะไรไม่ได้นะนะครับ ชื่อนิยายว่า อาณาจักรเหมันความรักและสงครามนะครับ จริงๆเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้ใช้อีกชื่อหนึ่งนะครับ แต่นั้นไม่ไม่สำคัญครับ แต่ว่ามันก็เนื้อเรื่องประมาณนี้แหละนะครับ จะเป็นแนว แอคชั่นแฟนตาซีแล้วก็ดราม่านะครับ ตามสไตล์ของเราผมเป็นคนที่ชอบ อะไรที่ค่อนข้างดราม่าอยู่แล้วเรื่องเรื่องซีรีส์ดราม่านี่ขาดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย จะมีนิยายนะครับเข้ามาในตรงนี้นะครับในอนาคตนะครับ ตามแผนกำหนดของนิยายนะครับ คาดว่าน่าจะได้เข้ามาประมาณเดือนธันวาคมปีนี้นะครับ เพราะว่าต้อง เตรียมหลายๆอย่างอยู่นะครับกำลังหาแนวทาง หาวิธีการเขียนอยู่นะครับ ซึ่งเราก็เคยพูดในไลฟ์แล้วล่ะ ว่า เอ่อ คือฉากแอคชั่นเนี่ยนะครับผมยังไม่รู้ว่ามันต้องเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือแบบไหนนะครับ หมายความว่าเราจะเล่าเรื่องยังไงให้ทุกคนอ่านหนังสือแล้วเห็นภาพตาม ตามที่เราคิดด้วยนะครับ ก็ อันนี้จะหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับ ก็ตามแผนที่วางไว้ก็น่าจะประมาณเดือนธันวานะครับ น่าจะได้ อ่านนิยายเรื่องนี้กันนะครับผมเนาะแต่เดี๋ยว จะเข้า เดี๋ยวช่วงหลังๆเดี๋ยวจะเข้ารายละเอียดข้างในให้ดูนะครับ จริงๆผมทำข้างในไว้แล้วนะทำไว้นิดนึงละนะครับ แต่เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ แต่ตอนนี้มันยังคลิกไม่ได้นะฮะ โอเคนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเป็นชื่อว่าอ่านหนังสือนะครับ ก็เป็นหนังสือเรื่องฉันควรจะลาออกดีไหมนะครับ เป็นหนังสือที่ผมเคยเขียนไว้ละ แล้วก็ลงขายไว้นะครับ แต่ก็ขายไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยให้อ่านฟรีเลยแล้วกันนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปอ่านตรงนี้ได้นะครับ อ่าลองดูครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวรอโหลดอินเทอร์เน็ตแป๊บนึงนะครับ อันนี้จะเอาข้อมูลมาจากใน Google Drive นะครับ เพราะฉะนั้นภาพมันก็ต้องรอโหลดนิดนึงนะครับนี่นะฮะ เป็นหนังสือนะครับ ซึ่งเราสามารถอ่านจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนลงอ่านได้เรื่อยๆเลยนะฮะ นี่นะครับ สามารถอ่านได้เลยนะครับ นี่ จริงๆก็ว่าจะอัพเอ่อคือความคิดจริงๆ คือตั้งใจจะอัพเป็นตัวหนังสือลงที่เพจเลย แต่พอดีว่ามันก๊อปวางไม่ได้นะครับ มันเป็นตัวหนังสือแปลกๆ ก็เลยใช้วิธีนี้แล้วกันนะครับ ใช้วิธีเอาข้อมูลจาก Google Drive มาลงนะครับ มันก็เลยเป็นหน้าจอครึ่งๆแบบนี้นะครับ นะ ก็สามารถเข้ามาลองอ่านเล่นก็ได้นะครับสำหรับหน้านี้ ต่อไปนะครับก็คือหน้าที่มีชื่อว่าวิดีโอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรวบรวมคลิปนะครับจากแต่ละช่องใน YouTube ของเรานะครับ ก็เบื้องต้นก็ตอนนี้จะมีช่อง PT Show MyWorld นะครับ แล้วก็ช่อง พี ที Show Channel นะครับ ซึ่งนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีเป็นสีดำกับสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี่ก็คือสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองคลิกให้ดูนะครับ ในช่อง พี ที Show Channel นะครับ ลองคลิกเข้าไป คลิกปุ๊บนะครับ ก็จะมาเจออีกหน้าหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปทั้งหมดนะครับ ซึ่งอันนี้เราอัพตั้งแต่เดือนกันยายนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จะไม่มีข้อมูลนะครับ นี่นะครับ จะเป็นคลิปทั้งหมดในเดือนกันยายนทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราอัพไปนะครับ ก็เหมือนกับว่าสปอยล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะได้ชมคลิปอะไรบ้างนะครับเนี่ยก็กำหนดการลงคลิปต่างๆของ พี ที Show Channel ก็ตามนี้เลยครับผมนะ เป็นการสปอยล่วงหน้านะว่าจะลงคลิปอะไรบ้างในอนาคตนะครับ อ่ะ นะ แต่ว่าเพจนี้มันจะเผยแพร่ลงจริงๆก็เดือนอ่าตุลานะครับ เพจนี้ถึงจะปล่อยไปนะครับ อันนี้เป็นเบื้องหลังไงนี่ครับผมเปิดเบื้องหลังให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ก็เลยเหมือนเป็นการสปอยเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ยอมสปอยไปเลยแล้วกันนะครับ ต่อมาครับ หัวข้อร้านค้านะครับ มาคลิกเข้าไปเลยครับ จริงๆเมื่อกี้มันจะมีรูปลูกศรนะ อันนี้ผมทำพลาดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมลบตรงนี้ออกนี่ครับ จริงๆทำลูกเล่นพลาดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยแก้ในอนาคตนะครับ โอเค ในร้านค้าที่ผมทำไว้นะครับ ก็จะมีสี่ไฟล์หลักๆนะครับนะ อันแรกเป็นหัวข้อ อ่าสมุดโน้ต free order free order นะครับผม pre order เออจะฟรีอะไรล่ะ pre order นะครับผม สมุดโน้ต pre order นะครับอันนี้เป็นสมุดโน้ตจาก Amazon นี่ครับที่ผมเคย ทำทำไว้ขายนะฮะ ก็ รายละเอียดมันก็สามารถคลิกเข้ามาดูได้ตรงนี้นะครับแต่ผมจะไม่คลิกให้ดูแล้วกันเพราะว่า ข้อมูลหน้านี้ยังยังไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับจะยังไม่คลิกให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ทั้งหมดนะครับจริงๆคลิกเข้าไปในรายละเอียดนะครับจะเจอสติกเกอร์ทั้งหมดที่เราเคยทำนะครับจะอยู่ข้างใน นะครับสมุดโน้ตก็เหมือนกันนะครับผม เล่มอื่นๆจะอยู่ด้านด้านในนะครับอันนี้แค่ภาพปกให้ดูเฉยๆนะครับ นะก็สามารถคลิกดูได้ที่รายละเอียดนะครับนะ แต่ก็เช่นเคยว่าตอนนี้ยังคลิกไม่ได้นะครับเพราะว่า ข้อมูลยังไม่เรียบร้อยนะ โอเคครับต่อมาก็เป็นต้นว่านงาช้างนะครับที่เราเคยโพสต์ไปว่า ผมมี ต้นว่านงาช้างนะครับก็เป็นพืชฟอกอากาศนะครับก็ จะเอาไว้ขายนะครับก็สามารถคลิกดูในรายละเอียดตรงนี้นะครับได้เหมือนกันนะครับแล้วก็หนังสือ ฉันควรลาออกดีไหมนะครับจริงๆไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าแต่ก็ไม่ใช่สาระสำคัญแล้วครับเพราะว่า เอ่อเราทำแบบให้คนอ่านฟรีแล้วไงนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนจะซื้อเพื่ออะไรนะครับแต่ก็ลงไว้เฉยๆนะครับในช่องนี้ นะครับก็เผื่อมีคนสนใจจะซื้อซื้อเป็นอีบุ๊กไงนะครับก็ สามารถคลิกดูที่ตรงนี้ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นหัวข้อร้านค้านะครับ ส่วนหัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือช่องทางติดตามซึ่งผมไม่ได้กรอกข้อมูลอะไรลงไปแต่คลิกให้ดูก่อนละกันนี่ครับ อ่ะก็จะเป็นเขียนบอกว่าช่องทางติดตามนะครับก็จะเป็นช่องทางอื่นๆที่ ใช้ในการติดตามเรานะครับแต่เดี๋ยวผมจะอัปเดตลงตรงช่องสีขาวนี้นะครับแต่ตอนนี้ ยังไม่ทันได้พิมพ์นะครับเพราะว่าหลักๆผมโฟกัสกับ สามหัวข้อนี้นะครับก็คือบทความ นิยายแล้วก็วิดีโอเนี่ยผมใช้เวลาทุ่มกับ สามหัวข้อนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นหัวข้ออื่นๆผมก็เลย ไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาดูไส้ในของ หนังสือหนัง จะเรียกว่าอะไรดีวะนิยายนะครับจะพามาดูไส้ในของนิยายเรื่องนี้กันนะครับอาณาจักรเหมันความรักและสงคราม ตอนนี้มันยังคลิกเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆผมเอ่อผมทำไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ โอเคครับผมนี่นะครับเป็นไส้ข้างในนะครับ ของ อ่านิยายนะครับ อาณาจักรเหมันความรักและสงครามนะครับก็ จะมี สี สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินก็คือคลิกเข้าไปดูได้นะครับผม แล้วก็สีดำก็คือยังไม่ได้อัปโหลดเข้ามานะครับนะ ก็จะมีเอ่อ แนะนำตัวละครนะครับ part แรกนี่ครับ ตัวละครหลักพระเอกนางเอก ตัวร้ายอะไรต่างๆ ชื่ออะไรบ้างนะครับ มีประวัติเป็นมาอย่างไรนะครับ ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านได้ในตรงนี้นะครับผม ต่อมาก็เป็นเนื้อเรื่องย่อคร่าวๆนะครับ อ่าแล้วก็ตอนที่หนึ่งนะครับ อันนี้สามารถคลิกได้เห็นไหมเป็นรูปมือนะครับ แต่อันนี้ก็คือยังคลิกไม่ได้นะ เดี๋ยวอัพไฟล์เข้ามาอีกทีนึงนะครับ อันที่เอาเมาส์ไปชี้แล้วเป็นรูปมือก็คือคลิกได้นะครับ อันนี้ผมทำไฟล์ไว้ละนะครับ แต่อันนี้ก็คือยังไม่ได้ทำไฟล์ มันยังคลิกเข้าไปไม่ได้นะครับ ก็เขียนไว้ทั้งหมดเอ่อประมาณ ยี่สิบห้า ตอนจบนะครับผม ก็รอติดตามด้วยแล้วกันนะครับ หวังว่านิยายเรื่องนี้จะถูกใจใครหลายๆคนนะครับ เพราะว่าเราก็ตั้งใจทำนะครับ ก็มีแบบว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ มีการเอ่อหลายๆอย่างนะครับ ก็ทุ่มทุนด้วยนะครับ มีการลงทุนเกิดขึ้นด้วยนะครับ มีค่าใช้จ่ายในการทำด้วยนะครับ ก็ในอนาคตนะครับ ก็ฝากติดตามนิยายเรื่องนี้ แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าฝากติดตามเพจนี้ด้วยละกันนะครับ เพราะว่าจริงๆทั้งเพจนี่แหละนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายพอสมควรเหมือนกันนะครับ เนาะก็ฝากหน่อยละกันนะครับ ก็เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาอัปเดตให้ดูกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับ เจอกันใหม่ครับผม โอเค บ๊ายบายครับ